เงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือเงินสด หนึ่งหมื่น บาทที่ทางรัฐบาลจะแจกให้ประชาชนบางกลุ่มภายในเดือนกันยายนนี้นะครับล่าสุดก็ได้มีการปรับเปลี่ยนและก็เลื่อนวันออกไปแล้วนะครับผมโดยเมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับทางรัฐบาลก็ได้มีการแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคุณพิชัยรองนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีการคลังเนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้แล้วนะครับผมจะมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างและประชาชนอย่างเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการรับเงินนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังครับสวัสดีครับปอนแสนสุขนะครับอยู่ในช่วงปอนพารู้นะครับผมวันนี้มาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตอีกแล้วนะครับทุกคนคือล่าสุดนะครับวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคือทางรัฐบาลก็ได้มีการแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิตอล มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปมากนะครับผมก่อนหน้านี้เอง หลายคนที่ตามข่าวมาก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าเงินดิจิตอลเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกลายเป็นแจกเงินสดกลายเป็นอะไรวิวัฒนาการมาเยอะนะครับทุกคนโดยวันนี้เนี่ยก็น่าจะตกก็น่าจะตกผนึกแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับผมเพราะว่าระยะเวลามันก็ได้กระชั้นชิดมาแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมสำหรับกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็น่าจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยมีการให้ข่าวบอกว่าจะได้ประมาณวันที่ ยี่สิบ กันยายนใช่ไหมครับ คือวันที่ สิบสองอ่ะมีการแถลงนโยบายเนี่ยคุณพิชัยรองนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าคือเงินที่จะเงินจะจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับไม่ใช่วันที่ ยี่สิบ นะครับทุกคนอ่าอันนี้ล่าสุดเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมกลุ่มแรกที่จะได้รับโอนนั่นก็คือกลุ่มเปราะบางเหมือนเดิมนะครับผม และจะโอนทางไหนนั่นคือโอนทางพร้อมเพย์นะครับกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนั่นคือผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาบอกว่าผู้ที่พิการเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับผมถ้าผู้พิการไม่มีก็จะเป็นผู้ดูแลก็จะมีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับผมที่ทางรัฐบาลโอนให้ในแต่ละเดือนนะครับอันนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับผมแต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตัวนี้จะมีปัญหานะครับผมเพราะว่ามีอยู่ประมาณหนึ่งล้านคนนะครับที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับผมผมแนะนำนะครับให้ไปเปิดบัญชีบัญชีธนาคารไหนก็ได้แต่ถ้าจะทางรัฐบาลเนี่ยส่วนมากเขาก็จะอยู่กับกรุงไทยนะครับผมแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้นะครับผมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทุกคนก็รีบไปเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว ได้เงินล่าช้ามาหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับผมคือช่วงนี้คนก็ยังไม่เยอะด้วยเท่าไหร่นะครับก็แนะนำให้ไปผูกให้เสร็จนะครับผม และที่สำคัญนะครับใครที่กลัวไม่ได้นะก็จะมี ผมลงทะเบียนไปแล้วหรือว่าผมกลัวไม่ได้ผมไปลงทะเบียนแอปทางรัฐอีกได้ไหมไม่ต้องไปลงแล้วนะครับเขามีข้อมูลหมดแล้วนะครับทุกคนข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางเนี่ยเขามีหมดแล้วประมาณสิบสี่ล้านกว่าคนนะครับผมเขามีข้อมูลหมดแล้วนะครับทุกคน ส่วนกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สองเนี่ย ก็ข้อมูลอัปเดตล่าสุดก็ จะแจกเป็นสองก้อนก้อนแรกก็เป็นเงินสด ห้าพัน บาทก็จะได้ประมาณช่วง ประมาณสักประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับผมถ้าเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะเร็วไปน่าจะเดือนตุลาคมก็จะเป็นถ้าเป็นตามเวลาเดิมก็จะเป็นการลงทะเบียนของร้านค้าแล้วก็การอนุมัติการตรวจสอบสิทธิ์ประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนอ่าจะได้รับ ห้าพัน บาทก่อน ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นเงินสดหรือเงินดิจิตอลไหมแต่ทางรัฐบาลเนี่ยมั่นใจว่าทางรัฐบาลอยากให้เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่ามันจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้ตรงจุดอ่าเงินเงินดิจิตอลรัฐบาลบอกว่ามันจะหมุนได้หลายรอบมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจซื้อของที่รัฐบาลต้องการให้ซื้อได้ตรงจุดกว่ากันนะครับผมแต่สาเหตุที่ให้เงินสดมาก่อน ห้าพัน บาทเป็นก้อนแรกเนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นเพราะความเท่าเทียมหรือว่าทางระบบอะไรมันยังไม่เสร็จนะครับผมก็เลยอาจจะแบ่งไปให้เงินสด ห้าพัน บาทหรือว่าดีไม่ดีระบบมันไม่เสร็จเขาอาจจะให้เงินสดอีก ห้าพัน บาทในต้นปีหน้าก็เป็นไปได้นะครับทุกคนอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะหากมีข้อมูลอะไรชัดเจนก็จะมาอัปเดตอีกนะครับผมรอรัฐบาล แถลงการอย่างเป็นทางการแบบนี้ก่อนนะครับทุกคน ต่อมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะ ทั้งกลุ่มเอากลุ่มที่สองนะครับที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ที่คุณดูคลิปผมนะครับผมจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้เท่านั้นนะครับผม หากท่านไหนที่แบบดูคลิปผมหลังวันที่สิบห้าไปแล้วยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยอยู่กลุ่มเราอยู่กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนอายุสิบหกปีขึ้นไปหรือว่ามีบัญชีเงินในบัญชีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทอะไรประมาณนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับผมหากเกินเวลาไปแล้วจะทำยังไงนะสมมติว่าท่านดูอยู่เนี่ย เกินเวลาไปแล้วเกินไปประมาณวันที่สิบห้ากันยายนแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีรอบสองนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับเขาก็สามารถไปลงทะเบียนตามจุดบริการต่างๆได้หลังจากวันที่สิบห้ากันยายน เช่นไปรษณีย์ไทยธนาคารออมสินธนาคารธกสประมาณนี้นะครับผมก็สามารถไปลงทะเบียนย้อนหลังกันได้นะครับผมก็ลงทะเบียนรักษาสิทธิ์กันด้วยนะครับทุกคนเผื่อแบบบางคนเขาก็อยากได้อย่างนี้ครับผม ตอนนี้ก็ มีมีข้อมูลอะไรแบบใหม่ๆมาเยอะนะครับผมรีข่าวลวงอะไรก็มาเยอะนะครับผมแต่ว่าข้อมูลช่องผมเนี่ยต้องบอกเลยผมไปอ่านหลายสำนักข่าวแล้วก็ผมได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับผมว่าข้อมูลแบบนี้มันเป็นข้อมูลที่เท็จจริงนะครับผมผมไม่ได้มาพูดโกหกไม่ผมก็ไม่รู้จะมาพูดโกหกหลายคนก็มาคอมเมนต์แบบ คือผมมาตั้งใจมาทำข่าวเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้อ่านได้ศึกได้อย่างน้อยก็มีบางคนเขาอยากรู้ความคืบหน้าข่าวผมอาจจะไม่ได้แบบมีคน มีมีหน้ามีตาหรือว่ามีอะไรแต่ ข่าวที่ผมเอานำมาเนี่ยรับรองเป็นข้อเท็จจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เชื่อถือได้แน่นอนครับผม และสำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับลบแอปทางลัดลบแอปอะไรไปแล้วอย่างนี้นะครับก็โหลดมาไว้ใหม่แล้วก็ดูสถานะของท่านด้วยนะครับผมว่ามันอยู่ขั้นตอนที่สามหรือยังนะครับบางคนเนี่ยค้างอยู่ขั้นตอนที่หนึ่งหรือขั้นตอนที่สองอยู่เนี่ยก็รีบไปทำให้มันอยู่ขั้นตอนที่สามกันนะครับผมผมก็ได้มีวิธีการแก้ไขก็สามารถกลับไปดูคลิปผมได้นะครับอยู่ในช่องผมก็ได้ทำวิธีใครที่ติดอยู่ขั้นตอนที่หนึ่งใครที่ติดอยู่ขั้นตอนที่สองเนี่ยต้องมีแก้ไขยังไงก็สามารถกลับไปดูกันได้นะครับทุกคนเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเองนะครับผม และสุดท้ายนะครับผมช่วงนี้นะครับผมทางภาคเหนือพี่น้องชาวภาคเหนือเนี่ยเจออุทกภัยน้ำท่วมหนักนะครับผมเองนะครับ ปอนแสนสุขแล้วก็คนอีสานทุกคนนะครับผมก็ขอส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือทุกคนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วนะครับผมโดยเฉพาะพี่ๆที่อาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่นะครับขอให้พี่ๆปลอดภัยทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะทำงานอย่างขนาดไหนนะครับขอให้พี่ๆปลอดภัยแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคเหนือให้ได้หลายที่สุดนะครับผม ปอนแสนสุขขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผม